ตวลสเลงค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้ค่ะเกดอยู่ที่ตวลสเลงค่ะ ที่แห่งนี้ค่ะ มีแต่ความหดหู่เสียใจทุกข์ทรมานและความตายค่ะ เราจะเข้าไปดูกันข้างใน เดี๋ยวเซยองจะเป็นไกด์ให้ค่ะ เกดเป็นต่างชาติค่ะ เกดก็ซื้อตั๋วในราคา ห้า ดอลลาร์ค่ะ เขาก็จะมีนี้ค่ะ
ជួយមើល
เราก็ใช้ตรงนี้ค่ะ สแกน
អូខេ
แล้วก็เปิดประตู ตรงนี้ค่ะ เขาก็จะมี audio tour ค่ะ คือว่าถ้าใครเนี่ยค่ะ จะมีหูฟังที่เป็นภาษาต่างๆ
ฮะ
เนี่ยค่ะ
บ้านខ្មែរ
จะเป็นเรื่องเล่าเกี่ยวกับข้างในค่ะ แต่ของเกดเดี๋ยวเซยองจะเล่าให้ฟังค่ะ ตรงนี้ค่ะจะเป็นแผนผังนะคะ ให้ดูว่าอะไรอยู่ตรงไหนบ้าง อ๋อเกดขอเล่าก่อนนะคะ ที่นี่เมื่อก่อนเป็นโรงเรียนค่ะ แล้วก็ตอนที่ขแมแดงยึดที่นี่ เขาก็ใช้ที่นี่เป็นคุกขังคนแล้วก็ทรมานคนค่ะ แต่ละห้องแต่ละห้องแต่ละอาคารแต่ละชั้นนะคะ เป็นสถานที่ที่ทรมานคนไม่เหมือนกันค่ะ ห้องหนึ่งอย่างหนึ่งห้องหนึ่งอย่างหนึ่ง และที่นี่ก็คือหลุมฝังศพอะค่ะ อ่าสิบสี่หลุมศพ เอ๊ะ ของใครสักคนนะคะ เดี๋ยวเกดให้เซยองมาเล่าให้ฟังนะคะ แล้วตรงนั้นก็เขาก็จะมีอนุสาวรีย์เขาสร้างไว้ คือ ที่ฝรั่งนั่งอยู่อะค่ะ เหมือนเป็นอนุสาวรีย์อะไรสักอย่างนะคะ ครั้งที่แล้วที่เกดมาค่ะ ก็จะมีบุคคลท่านหนึ่งอยู่ตรงโน้น เดี๋ยวเราจะเดินผ่าน ไม่รู้ว่าวันนี้เขาอยู่หรือเปล่านะคะ เขาอะค่ะ เขียนหนังสือเล่าเรื่องเหตุการณ์ที่เขาประสบที่นี่ แล้วก็คอยแจกลายเซ็น แล้วก็คอยพูดคุยกับทุกคนที่มาเยือนที่นี่อะค่ะ ครั้งที่แล้วเกดไม่รู้ว่าเขาเป็นใครเกดพลาดไปหน่อยค่ะ เขาอุตส่าห์เดินมาหาเกดแล้ว เกดนะคะ ให้เซยองอ่านแล้ว เขาบอกว่าเป็นหลุมศพ สิบสี่ หลุมสุดท้ายที่ตายที่นี่หลังจากที่จบเรื่องราวของที่นี่แล้ว เมื่อวันที่เท่าไหร่นะ
วันที่เจ็ดมกราคม
ที่คุกที่นี่สิ้นสุดใช่ไหม
ครับผมสิ้นสุด
เป็นวันสุดท้ายที่ขแมแดงโดนปราบ
ค่ะโดนโดนหนีไปแล้วโดนโดนแบบยกไปเลยยกไปเลย
ใช่ ใช่
ที่เจ็ดมกราคมสองพันอ๋อหนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเก้า
โดนปราบแล้ว เจ็ดมกราคม หนึ่งเก้าเจ็ดเก้า ค่ะ คือวันสิ้นสุดของตวลสแลงแห่งนี้ค่ะ
ผม
ตรงนี้ก็จะเป็นห้องห้องเขาเป็นห้องเด็กนักเรียนอะ แล้วเขาก็เอาไว้เป็นที่คุมขังแล้วก็ทรมาน เขาบอกว่าห้ามถ่ายรูปนะคะ เกด เกดขอเดินอยู่ข้างนอกแล้วกันค่ะ ในแต่ละห้องแต่ละห้องอะค่ะ ก็จะมีเตียงเหล็ก แล้วก็มีตรวน ที่เป็นโซ่ล่ามมือล่ามเท้าอะค่ะ เกดเห็นมีช่องอื่นเขาเข้าไปถ่ายกัน เกดไม่แน่ใจว่าเกดถ่ายได้หรือเปล่า เกดเห็นมีป้ายห้ามถ่ายรูปอะค่ะ ในทุกๆห้องอะค่ะ ก็จะมีรูปถ่ายหนึ่งใบ เขาจะถ่ายสภาพศพตอนที่ตายเอาไว้อะค่ะ น่ากลัวทุกศพเลยค่ะ แต่ละห้องก็จะมีเตียงเหล็ก มีตรวน มีเหล็ก แล้วก็มีมีกล่องที่เป็นกล่องเหล็กในอุปกรณ์ทรมานนะคะ อย่างเช่นเขาตัดเล็บแล้วก็ถอดเล็บ แล้วก็เฆี่ยนตี
เขาบอกว่าตอนแรกเขาต้องฟังที่สุสานสิบสี่ศพเนี่ยเขาไม่ระบุชื่อว่าเป็นใครแต่รู้ว่าแค่สิบสี่คนสุดท้ายน่าจะเป็นอาจารย์เพราะมีมีคนเออคนมีความรู้หรือว่านักเรียนสุดท้ายเนี่ยแต่เขาไม่ระบุชื่อว่าเป็นคนไหนหรือว่าคนไหนแต่รู้ว่าแค่สิบสี่คนสุดท้ายเขาบอกว่าที่นี่เป็นโรงเรียน
ใช่ที่นี่เป็นโรงเรียน
และ แม่แดงเขาเอาที่นี่มาเป็นที่ความพูดโกหกและ
โกหกว่า
ทรมานคน
จะโกหกว่าจะให้มาอยู่ดีกินดีที่นี่แต่จริงๆคือเอาคนมาขังไว้
ใช่ ฆ่าคนสามปีแปดเดือนยี่สิบวันเต็มเต็ม
แห่งความทรมานของที่นี่
ครับ วันที่เจ็ดปีหนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเก้าเวียดนามกับเขมรมารวมตัวกันและเอาเป็นพวกมาตีคนขแมแดงปล่อยคนแบบบริสุทธิ์ที่วันสุดท้ายครับผมที่นี่แหละ
อ๋อที่เขาเขียนไว้ที่ป้ายเมื่อกี้ที่เราไปดู
ใช่
ข้างในไกด์เขากำลังเล่าอยู่นะคะว่าเขาทรมานคนยังไงบ้าง
อาอังคารกอนี้หรือว่ากอกอไก่หรือว่าภาษาเขมรเขาเป็นกอเขาบอกว่าที่ห้องสิบสี่ห้องที่เขาทรมานคนที่ตายสิบสี่คนเนี่ย
เออ
ไม่ระบุว่าเป็นใครและไม่รู้ที่ทรมานสุดท้ายในห้องนี่แหละเอาเราเข้าไปดูที่ตรงข้างไหนว่าเขาทรมานทรมานยังไงก่อนที่เขาตายแต่เขาห้ามไม่ให้ถ่ายครับ
เออ สิบสี่ห้องนี้ กล่องนั้นที่เกดว่าเป็นกล่องทรมาน เขาบอกว่าให้เออให้ฉี่ลงในนั้น แล้วก็เอาอันนั้นนะคะทรมานกรอกปากไม่น่ากลัวจังเลย เขาบอกว่าห้องอ่ะ ตั้งแต่เกิดเรื่องจนถึงตอนเนี้ย เขาไม่ได้ทำความสะอาดเลยนะคะ ทุกอย่าง original บางห้องก็จะมีคราบเลือดอะค่ะ มีอีกอาคารหนึ่งเดี๋ยวเกดพาไปมีคราบเลือดบนพื้นอะแบบ เดินเดินอยู่ก็อยากร้องไห้ ตรงนี้ก็เป็นที่ทรมานนะคะทุกคน อันนี้จะเป็นเสา แล้วเขาก็นั่นนะคะจะมีตะขออยู่ข้างบน เขาก็เอาเชือกห้อยจากตะขอ แล้วก็มัดคนนี่ มัดมือ มัดเท้า แล้วก็ห้อยหัวลงมา นี่ค่ะ โอ่งเนี่ยเขาจะใส่ฉี่กับอึเอาไว้จนเต็มโอ่ง แล้วก็เอาคนห้อยหัว เอาหัวจุ่มลงไปในโอ่งนั้น จนตายค่ะ นี่ค่ะเขาตั้งไว้ให้ดูอะค่ะ นี่ค่ะ นี่เขามีรูปแล้วก็มีคำอธิบาย ว่าทรมานเขาทรมานคนยังไง ในระหว่างที่เซยองพาลิลลี่กับพาพี่ไก่เข้าไปข้างในเดี๋ยวเกดจะเล่าให้ฟังว่าตึกนี้เป็นยังไง เพราะว่าเกดอะเคยมาแล้วรอบนึงตอนนั้น ข้างในนี้ค่ะจะมีรูปภาพของบุคคลต่างๆ ภาพกิจกรรมต่างๆที่เกิดขึ้นที่นี่กับที่ข้างนอกคือข้างนอกเขาก็จะมีนาข้าว แล้วเขาก็จะเกณฑ์คนไปทำนาทุกวัน โดยที่บอกชาวนาเหล่านั้นว่าข้าวที่กำลังทำเนี้ยจะเอาไปเลี้ยงคน เลี้ยงทุกๆคนให้ทุกคนได้กินดีอยู่ดีอิ่มหนำสำราญนะคะ แต่จริงๆไม่ใช่ค่ะ เขาอะเอาคนไปปลูกข้าวเพื่อที่จะเอามาให้ขแมแดงนะคะ แล้วทุกคนที่ไปปลูกข้าวอะ ถ้าจำไม่ผิดน่าจะได้กินข้าววันละแค่หนึ่งมื้ออะค่ะ แล้วก็โดนเฆี่ยนตีในระหว่างที่ทำงานถ้าเกิดว่าใครอู้ แล้วถ้ามองไปตรงนั้นนะคะ เกดเข้าไปใกล้กว่านี้ได้ไหมอะ เกดขอเข้ามาใกล้นิดนึงนะคะ จะมีรูปถ่ายติดเอาไว้อะค่ะ ในทุกๆวันเขาจะเรียกคนมาแล้วก็ถ่ายรูป ถ่ายรูป เขียนว่าชื่ออะไร รหัสอะไร แล้วก็ถ่ายรูป มีรูปคนนะคะ เป็นแบบ พันๆคนเลยค่ะ ทุกห้องทุกห้องมีรูป คือทุกคนที่ถ่ายรูปก็คือตายนะคะ เขาก็จะเรียกมาถ่ายรูปแล้วก็ ไปนั่งที่สนาม เรียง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 ค่ะ แล้วก็ยิงทิ้งทีเดียวเลยค่ะ ถ้าเรามองเข้าไปเราก็จะเห็นรูปถ่ายที่ติดอยู่ที่ผนังนะคะ มากมาย มากมาย คือรูปของทุกคนก่อนตายค่ะ เมื่อกี้ค่ะ เกดเข้าไปในห้องนี้ค่ะ ข้างหลังเกดก็จะมีภาพถ่ายใบหนึ่งอะค่ะ ที่แสดงให้เห็นความเป็นอยู่ของคนในห้องอะค่ะ คือว่าทุกๆคนก็จะนอนเรียงเรียงกัน คือตัวติดกันติดกันติดกัน งอขา คือทุกคนก็จะมีที่ให้นั่งให้นอนแค่นั้น ในแต่ละวันแต่ละวันต้องเบียดเบียดเบียดกันอยู่ด้วยกัน เพราะว่าคนอยู่ที่นี่จำนวนเยอะมากเลยค่ะ และในห้องนี้ค่ะ เป็นห้องสุดท้ายของอาคาร บี ชั้นล่างอะค่ะ ข้างในก็จะมีรูป รูป รูปคนที่ตายแล้ว คือเป็นรูปศพอะค่ะ เขาจะถ่ายรูปศพแต่ละศพแต่ละศพ แล้วก็มีป้ายชื่อเขียนเอาไว้ว่าเป็นศพของใครอะค่ะ แล้วก็มีรูปถ่ายของ กะโหลก กะโหลกศีรษะมนุษย์อะค่ะ จำนวนมากในหลุมศพค่ะ แล้วก็ มีโครงกระดูก มีเครื่องทรมานอยู่ในนี้เป็นจำนวนมากเลยค่ะ เกดให้เซยองอะค่ะ พาพี่ไก่กับลิลลี่ไปเดินดูข้างในอะค่ะ คือเขาไม่เคยมาเซยองจะได้อธิบายให้เขาฟังว่าตรงไหนเป็นยังไงบ้างอะค่ะ เกดอะเคยมาแล้ว แล้วเกดก็ ก็แค่เข้าไปดูเฉยๆว่าห้องไหนมีอะไรบ้าง แล้วก็ไม่อยากอยู่ในห้องนั้นนานๆนะคะ ข้างในห้องแต่ละห้องนั้น ทุกๆห้องมีแต่ความตายค่ะ ความทุกข์ทรมาน มันคือความโหดร้ายของที่นี่ค่ะ มีอาคารละสามชั้นค่ะ ทุกคนคะที่เกดพูดถึงอนุสาวรีย์อะค่ะ มันอยู่ตรงนี้ค่ะ ไม่ใช่ตรงที่ฝรั่งนั่งข้างนอกนะ อาคารนี้ค่ะ เป็นอาคารคุมขังค่ะ ในแต่ละชั้นมีสามชั้นนะ หนึ่ง สอง สาม ในห้องของแต่ละห้องก็จะซอยเป็นห้องเล็กๆ เล็กๆ เล็กๆ มีประตูเล็กๆ ข้างบนโน้นนะคะ เป็นประตูแล้วก็มีช่องเล็กๆให้ช่องหนึ่ง อ่า เท่าที่เกดจำได้ก็คือ แต่ละคนจะได้รับอาหารวันละหนึ่งมื้อ มื้อละหนึ่งช้อนเท่านั้นนะคะ ทุกคนจะถูกขังไว้ในห้องเดี่ยว อยู่ในนั้น กินในนั้น นอนในนั้น แล้วก็ปัสสาวะอุจจาระในนั้นนะคะ อาคารนี้ค่ะ เป็นคล้ายๆพิพิธภัณฑ์ค่ะ แต่ละห้องก็จะแสดง อ่า เครื่องมือทรมานนักโทษ แล้วก็มีภาพประกอบเป็นภาพวาดอะค่ะ ประกอบว่าเครื่องมือนี้ใช้ทรมานนักโทษยังไงอะค่ะ แล้วก็ในห้องนี้อะค่ะ ข้างในจะมีภาพถ่ายขนาดใหญ่ ใหญ่มากๆเลยค่ะ เป็นภาพถ่ายหลุมหลุมหนึ่งที่มีแต่หัวกะโหลกแล้วก็โครงกระดูกมนุษย์อะค่ะ ข้างในนั้นนับไม่ถ้วนเลยค่ะ เยอะมาก และในห้องนี้กับห้องนี้อะค่ะ ก็จะมีกะโหลกศีรษะมนุษย์อะค่ะ อยู่ข้างใน เขาก็เก็บรวบรวมมาแล้วก็เอาให้ดูอะค่ะ ข้างในนี้อะค่ะ เป็นจำนวนมากเลยค่ะ เยอะมาก เป็นกะโหลกศีรษะของผู้ที่เสียชีวิตจากเหตุการณ์ในครั้งนี้ หดหู่ใจมากค่ะ ไม่น่าเชื่อเลยนะคะว่ามนุษย์จะโหดร้ายต่อกันได้ขนาดนี้อะค่ะ มันเป็นความโหดร้ายมากๆ ซึ่งไม่น่าเชื่อว่าจะเกิดขึ้นจริงๆในสถานที่แห่งนี้อะค่ะ เราอะที่ไม่ได้ประสบเหตุการณ์นั้น เราเพียงแค่ได้มารับรู้ เรายังรู้สึกถึงความโหดร้ายนั้น แล้วกับคนที่เขาอะประสบเหตุนั้นจริงๆอะ เขาจะทุกข์ทรมานแค่ไหน อันนี้ไงคะเขามีหนังสือ
อันที่ว่าจับมาปาดคอเนี่ย มันปาดคอไก่เนี่ย ไอ้นั่นน่ะ ทรมานกันแบบสุดๆเลย
คนคนนี้อะค่ะ คือผู้ที่รอดชีวิตจาก ตวลสเลงแห่งนี้ค่ะ แล้วท่านก็เขียนหนังสือ แล้วก็ ค่ะ ค่ะ
ช่วยซื้อหนังสือด้วย
เล่มละเท่าไหร่
สักเล่ม สิบดอลลาร์
สิบดอลลาร์ เฮ้ยเขาจะเล่าให้ฟังเดี๋ยวเดี๋ยว เขาจะเล่าให้ฟังเรื่องที่เกิดขึ้นกับเขา
ตอนนั้นเขาผมได้ยินอยู่นะแต่ผมว่าไม่ได้เรียนหนังสือแต่ผมแค่แบบรู้นะประชาชนมีประมาณแปดล้านตายประมาณสามล้านคน
อ่า เหรอ
อย่างนั้นสามล้านกว่าเกือบครึ่งอะ
ท่านผู้นี้ก็คือท่านผู้ที่รอดชีวิตจากที่นี่ รอดชีวิตจากการคุมขัง อ๋อ ตอนแรกเกดนึกว่ามีแค่คนนั้นคนเดียว คนนั้นน่ะ ก็เป็นผู้รอดชีวิต จากที่นี่ แล้วก็วันนี้เกดเห็นมาเจอคนนี้อีกค่ะ น่าจะเป็นผู้รอดชีวิตนั่นนะคะ เขามีรูปในกรงขังด้วยนะเขากำลังเล่าอยู่ค่ะว่าเขาอะโดนทำอะไรบ้าง
ได้ต่อเอง
คลิปนี้อะค่ะ เป็นคลิปที่หดหู่ใจมากค่ะ มันปั่นป่วนข้างในท้องไปหมดแล้วค่ะ แล้วก็ อยากร้องไห้อยู่ตลอดเวลาเลย สำหรับคลิปนี้เกดคงต้องขอจบแค่นี้นะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ